โอเคครับตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์ที่ไอ้เหี้ยช่วยกูด้วย
อะไรเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์ที่
ขวานหายเลย
สถานการณ์ที่ไอ้เหี้ยช่วยกูด้วย
สถานการณ์ที่พวกเราเป็นเป็นนักโทษที่ต้องโดนประหารวันพรุ่งนี้ เขาก็เลยจับเรามาลงในกรงที่มีเต็มไปด้วย zombie
เอ้ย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 
จับเรามาลงแขก
ใครใครมาตีเลยวะ
ใช่และไอ้พวกที่อยู่ในกรงที่เชียร์เราเนี่ย
ไอ้ห่าเอ้ย
มันเป็นผู้คุมมันเป็นผู้คุมของคุกที่เรา
เอ้ยใครมาไล่ตีกูเนี่ยบัก
สังกัดอยู่แล้วมันก็ลงเดิมพันกันเป็นล้านเลยไอ้มันตีกันเลือดไม่ล้นหรอกให้มันตีไปเลย โอเคถ้าเรารอดได้ภายในสิบนาทีเราจะเป็นอิสระใช่ไหม เออโอ้มึงไม่พูดกับกูวะโอ
เอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่า
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
โอ เออนายนี่ติดคดีอะไรบ้างเนี่ยโอ
กูติดคุกข้อหาขโมยเงาะ
ขโมยเงาะ เออแล้วแล้วแก้วอ่ะแก้วติดคุกข้อหาอะไรเนี่ย
ฮะ
แหกจิ๋มในที่สาธารณะ
ข้อหา ข้อหาขโมยดินโด
ขโมยดินโดโอ้โห ชิบหายแล้วนี่คดีนี้นี่
ไม่ใช่เว้ยอีแก้มมันติดคุกข้อหาขโมยแหกจิ๋มใน
ถึงขั้น ถึงขั้นประหารชีวิตเลยนะ
ที่สาธารณะ
แล้วฝนอะฝนติดคุกคดีอะไร
ฮะ เอิ่ม
ไปขโมยดินโดจากร้านนี้เขามาแล้วแบบ
คดีคดีขโมยหัวใจแม็ก
อ้าวอย่างนี้โดนประหารชีวิตเลยอย่างงี้
มึงจะตายกูคนนี้แหละ
กูนี่ลักไก่ผู้ใหญ่บ้านประหารชีวิตกูพรุ่งนี้เลย เชี่ย เอากูไม่ให้ zombie แดกแล้ว แต่ถ้าเรารอดภายในสิบนาทีนี้เราจะเป็นอิสระพวกเราต้องร่วมมือกันใช่ไหมเอาโอ
เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้ตอนนี้
ใช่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 
เอ้ยอย่าอย่าอย่า
ไอ้นี่มันเป็นมันเป็นตัวให้เราฝึกใช่ไหมไอ้เนี่ยเฮ้ยเชี่ยกูล้มเลยไอ้ใครใครงัดกูวะ โอ้มึงงัดกูทำไมอ่ะ
ไอโอ
เชี่ยมึงอย่างัดกูดิ
กูหลอก
เฮ้ยในในเกมในเกมอันไหนมันตีแรงๆบ้าง
นี่ไง
เอ้ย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 อย่าใครงับกูเนี่ย ปัก
จ้าเอ๋จ้าเอ๋มึงนอนทำไม งัดทีเดียวตายเลยไอ้อ้วนเนี่ย
หลัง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 
เฮ้ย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 
เฮ้ยตกใจเข้ามาด้วยตกกูเลย
อุ้ย มาไง
อืมหัวยู่ อุ้ยแม่งน่ากลัวว่ะ อุ้ยมึงจะงัดกันเองทำไมเนี่ย มึงเลิกงัดกูได้ไหมกูไม่อยากนอน ไม่อยากให้กูนอนอย่างนั้นแหละกูไม่ง่วง
โอ้ชอบงับ เอ้ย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 ใครมาทำทำบ้าอะไรกูเนี่ย
ทำไปเถอะ
มึงอีกแล้ว
เนี่ยโอ้มัน
เลือดไม่ลดใช่ปะ
เออ
เอ้ามึงก็ล้มเหมือนกันวะ เฮ้ยโอเราว่าไปไปไปคุมคนละกรงเลยไปไปแยกใครแยกมันไอสัตว์กูไม่เอากรงนี้เปลี่ยนกันไอโอมึงไปกรงนู้นเลยสามตัว โอ้นี่ไง ซ้ำนี่ซ้ำนี่
เอ้ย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 
โอ้โหมึงงัดกูอีกละขนาดชลมุนมึงยังจะงัดกูให้ได้นะ มึงเอาเหรอเอากูก็เอาอ่ะมาดิ เอากูกูก็เอามา <coughs> อืม
เฮ้ยเดี๋ยว
อืมกู
เอ้ยเอ้ยเอ้ยใครมางับ
กูงัดหมดแล้ว
แหม
งัดกันเองอะไอ้เหี้ย อือ
อย่าดีมันงง
อือ อุ้ย
เอ้ยใครมาเล่นล็อต
อือนี่ไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้โอตัวนี้กูขอมึง ตัวพ่นสารพิษอ่อนๆแล้วกูจำได้
ได้แล้วได้ขวาน
เฮ้ย
นี่ไง
แล้ว
เวลาขวานสับมึงเห็นไอ้ตรงปลายขวานข้างล่างว่าเอาให้มันโดนหัว
เฮ้ยอย่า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  อย่าทำกันอย่าทำกัน
zombie พอดีมันทีเดียวจะตายเว้ยสับทางซ้ายอ่ะ
เฮ้ยมาเลย
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันค้านอ่ะมันค้าน
งัด อ่าเป็นไง เฮ้ยไม่ตายไอ้เหี้ยมันไม่ตายใครงัดกูล้มเนี่ยโอ้โหแม่งทรยศกัน
เอ้ย เอ้ยมันค้านอ่ะมันค้านอ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้พวกเลว
เฮ้ยใครก็ได้จับมือดิ
นี่ไง
แกต้องตายข้าต้องรอดข้าต้องออกไปสู่โลกภายนอกแกต้องตาย
มึง มึงทำไมทำกูอย่างงี้วะโอ้ฮะ เดี๋ยวตอนนี้มันมันมันเพิ่งจะถึงครึ่งหนึ่งเดี๋ยวครึ่งหลังมึงหนักแน่มึงไม่รอดแน่ตัวใครตัวมันบอกเลยกูจะไม่ช่วยมึง
ไหนฝนอ่ะ
กูอยู่นี่กูอยู่นี่
มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกกูอยู่ข้างบน เฮ้ยกูเจอเป้าหมายแล้ว
เอายาย
ล้มลงมา ล้มลงมาซะ
นี่นี่
กูนักงัดเว้ย
โอ้ยเหี้ย
กูนักงัดกูรู้แล้วว่ากูติดคุกอะไรกูติดคุกงัดบ้านผู้ใหญ่ลี เพื่อไปเอาไข่ไข่ไก่ที่เพิ่งออกใหม่
เฮ้ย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 ติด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 ยาเอ้ยติดอืม
มาทำยาปลุกเสก
โอ้ย
เฮ้ยกูขอเลือดเถอะนี่นี่แดกแดกกูโดนหมดเลยกูโดนหมดเลยไอ้เชี่ยมึงเอาอีกแล้วเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืมใครยังยา
มึงก็โดนกูหรอกเดี๋ยวมึงก็โดนกูหรอก
นิสัย
มึงโดนกู
กู
นี่ไงนี่ไงโดนสารพิษแล้วมึงโอ้โหโอ้มึง
มึงมึง
ไม่โดนไม่โดนกูหลบได้
มึงหลบไม่ได้ตัวมึงเขียวขนาดนั้นมึงหลบได้ไง <laughs> นี่ไง อุ้ยโอ้โหกูงัดอย่างรุนแรงอ่ะเมื่อกี้
เฮ้ยเหี้ยเลือดเลือดเหลือติ่งแมว
นี่งัดต่อหน้าเลย
ยายา
<laughs> เฮ้ยกอกยาเอ้ยอร่อยมาก
โอ้นิสัยไม่ดี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ยขวดยาอยู่ไหนวะเอ้ยเหี้ยไม่เห็น
กล่องยาหมดแล้วเหลือแต่ขวด
เอ้ยยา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 อยู่ไหนยาอยู่ไหนตอบข้าที
ตำรวจตำรวจตำรวจงัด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 
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอะไรกับกูได้งานเนี่ยโอ้นิดนิดหน่อยหน่อยโอ้
เอ้ยมันมา
นิดนิดหน่อยหน่อยมึงก็อยากจะเอา มึงอยากเอาใช่ไหม
เอ้ยยายา
นิดนิดหน่อยหน่อยมึงเอากูใช่ไหมโอ้ฮะ
เฮ้ยเห็นยาแล้วเห็นยา
นี่ไงกูงัดมึงเหมือนกันอ่ะ กูก็งัดมึงเหมือนกัน
โอ้ยยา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 ลูกยายายา
งัดมึงเหมือนกันมึงก็ล้มเหมือนกันมึงก็
ไอสัตว์แย่งยากู
ลงมาดิ นั่นแหละอืมทั้งหน้าทั้งหลัง
เอ้ยมาแล้ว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 
ตัวนี้กูขอมันพ่นสารพิษได้ งัดเนี่ยเห็นไหมตายเลยทีเดียวกูโคตรโหด
ตาย
งัด อ่า ตัวนี้งัดอ่า
เอ้ยเอ้ยมันตบมันตบมันตบ
มึงอยากรู้ไหมทำไม zombie มันเปราะกูปรับแบบง่ายสุดเลยเนี่ย
เอ้าเหรอไอ้เหี้ยทำไมมึงไม่เอาแบบโหดๆวะ
โอ้ยโอ้ยมีหวังตาย
นี่เราไปเล่นแบบง่ายกันเนี่ยนะมึงพากูไปเล่นเลยทุบโป๊ะโป๊ะโป๊ะตายอ่ะ และไอ้และและไอ้ตอนที่ฆ่ากันได้มึงเสือกเล่นแบบ
ว่ามันดีเว้ย
zombie โหดๆเนี่ยนะ
ใครมากิน
มึงนี่
ใช่ใช่ใช่มันน่ารัก
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยยา
อีสัตว์แย่งยากูมึงไม่แบ่งให้กูนี่กูจะตายแล้วนะอีดอก
เอ้ยเอ้ยใครใคร โอ้มึงอีกแล้วเหรอ
อย่าเข้าน้ำมาก่อนนะ อืม
งัดงัดงัด ลงมานอน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเหี้ย
โดบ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 ยาโดบยา
ดูมัน ดูมันอุ้ยเอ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 ้ยเหี้ย
โดบยาโดบยาเอ้ยโดบยาโดบยายาไอ้เคียใครตบกูลงวะเฮียกูจะถึงกล่องยาอยู่แล้ว พวกมึงนี่ขาดความเจริญจริงๆเลยโอ้ยมึงเอากูอีกแล้วเหรอ <laughs> มึงมาอ่านเอาเอาต้นไม้มาตีกูฮะ แม่งดังป๊อกเลยจำได้โอ้โหดังป๊อกป๊อก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่มียาอีกแล้วเหรอ
งัดงัดงัด
เฮ้ยยาอยู่ไหน
รอรอบหน้ารอบรอ
เชี่ยเอาใครตาย
เอ๊ะแล้วตีกูทำไม
เอ้ยกล่องยาโอ้พระสงฆ์ สุดยอดไปเลย
ตีกูทำไม อีดอก
นี่ไง
เฮ้ยยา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 เจอแล้วเจอแล้ว
มึงอะไรกูทั้งนาย <laughs> มึงจะไม่เล่นใช่ไหมมึงจะเอาแต่กูใช่ไหมเนี่ยฮะ ได้มึงมาเล่นกับกูสองคนเนี่ยมามา
อืม มาละ
มา มา
ไม่มีใครตายใช่ไหม
อ้าว
เฮ้ย
หลักฐานมันเล่นกันเนี่ยเอ้ยยายา
โดบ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 เฮ้ย
เรียบร้อยเต็ม แก้มแก้มอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในใจ
ไหนวะเอ้ยมันมาแล้ว
อืม
เซ็ตกู้นี่ไงงัดงัด งัด
อืม
เฮ้ยโดบ โดบยา
ใครวะเนี่ยเฮ้ยมันมาแล้ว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  อุ้ยเฮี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 ยเอ้ยคนอืมความพิษ
เฮ้ยสารพิษอ่อนๆ เฮ้ยทำไมกูงัดไม่เข้าวะ
อืมแย่
มึงไปไกลๆกูไปไอโอไอเหี้ยไม่วุ่นวายเลยกู
อุ้ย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 
ไอเหี้ย ป๊อกป๊อกป๊อกไอเหี้ยมึงยังไม่หยุดอีกเหรอ โอ้ มึงนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายายาอยู่ไหน
โอ้ อีมึงนี่กวนจริงๆเลย ไอเหี้ยนี่มึงก็จะมึงก็จะเอาแบบเขาเหรอเนี่ยฮะ โอ้
แล้วใครมาป๊อกป๊อกป๊อกกู
กูน่าจะเอา skin เหมือนเหมือนพวกไอ้แก้มอ่ะ ไอ้จะได้ไปตีพวกไอ้แก้มมั่ง อย่างนี้แม่งรู้เลยว่าเป็นกู มึงยังจะแอบมากูเห็น เฮ้ยเอ้ยหัวกูแตกแล้วมั้งเนี่ย ไอ้สัส
เอ้ยอีกแล้วอ่ะยา เอ้ยอี
ทำไมแหลกอ่ะกูแหลกกูแหลก
เฮ้ย แม่คนแม่งน่ากลัวกว่า zombie อีกตอนเนี้ย ไอ้แม่งระเบิดตัวกูลืมไป โอ้
ใครตายมั่งเนี่ย บักหาสองคน
ปล่อย ปล่อยกูไป ปล่อยกูไปเถอะ
อุ้ยอุ้ยโดนโดนปัด
ไอ้เหี้ย อะไรกูนั่งนานเนี่ย
เฮ้ยเลือดเลือดเลือดอุ้ยอุ้ย
เออจบแล้วเย้รอดเว้ย วู้